บัตเตอร์เมีย บัตเตอร์เมียทำเป็นอะไรนะ ซุปโม ซุปโม ก็
ระวังหล่นระวังหล่น
เข้าเราได้เบล แล้วก็ทีทีเออมีมีบานาน่าโม
น้องค่อยๆจับนะ ลูบลูบได้ลูก สุดรอ นะนะนะ ให้ให้ จับจับที่หางจับที่หาง ค่อยๆลูบค่อยๆลูบ เป็นไงเป็นไง
มานี่ค่ะ
ตัวเอวีอะ ตัวอะไรอะลูก
คาบิบาร่า
อ๋อ ฮะ เออ จับจับปัดพ่อ หันหาพ่อหันมาหาพ่อ หันมาหาพ่อน่ะน้องหน้าพ่อ โอ้เอาตัวน้อยๆไหมตัวน้อยๆไหม น่ารักจริง เขาชื่ออะไรอ่ะ กับปะ อ่ะเรียกเรียกเรียกชื่อน้องเขาสิ ชื่อกับปะ
นี่มันตัวใหญ่เริ่มเทิมเลย แล้วมันยาวด้วย
ชอบน้องชอบไหม
ชอบอยากเลี้ยง
เออ
เนี่ย
อืม น่ากลัวมากเลย
เฮ้ย เขากินหน่อยนะ
นี่อะไรแมลง
อุ้ยแมงมุม
หวาน ก็คืออะไรอ่ะ เต่าทำความสะอาด
น้องหัวใจเต้นน้องอยากจับงูอีกอ่ะ
ลาย เอาเดอโบราเฮ้ยระวัง นี่ไงนี่ไงตัวใหญ่
ฝั่งจิ๋วน่ารักมากเลยอ่ะ
จิ๋วไม่มาเลยจิ๋วมาเร็วจิ๋วมาเร็ว
เร็วเฮ้ยเฮ้ย
อึ๊บอึ๊บลุกอึ๊บมาเร็วมาแล้วเอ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 าแล้ว
โอ้ อย่าดูถูก
เอาแล้ว
จิ๋วนะ
เอาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อย
ผู้ชนะนะฮะ
ไหนดูที่เห็นไหม
ใครอยู่ข้างเต่า
เห็นแมงมุมไหม เขาอยู่ไหนอ่ะ
คิดว่ากระต่าย
เขาตัวเล็กอยู่เนาะ
สี่ตัว
เต่าสี่จ้ะเต่าสี่
มีคนเอาไปเลี้ยงอันหนึ่งอันแล้ว
อืม หน้าตาประหลาดประหลาด อย่าเคาะอย่าเคาะ
โอ้ยอยากเลี้ยงงูตัวนี้อ่ะตัวเล็กอะ อยากเลี้ยงงู พ่อขอเลี้ยงงูได้ไหม
ดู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 ตัวนี้เขาชอบตัวนี้ สวยมากเลย น้องทำอะไรน้องจะเอาอะไร ตัวนี้สวยมากเลย นี่คืออะไรลูก
Let's go เอาละเฮ้ยปล่อยสายด้วยค่ะปล่อยสายเลยอ่ะเจ้าของปล่อยสายด้วย ไปแล้วอาจจะกินเต่านะลูกอย่านะ อุ้ยไม่ธรรมดานะคนเนี้ย รอเพื่อนก่อนนะ
ไปหาเลย
เป็นแสน
อย่าเคาะนะอย่าเคาะนะ
ไม่อยากฉก
ดูน้องดูน้องเขากำลังทำอะไร
ขยับมา น่ารักอ่ะ
อย่าจับอย่าจับนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักใช่ใช่
นี่มันสักเลี้ยงขา
เออในงานที่เราเห็นแค่